Have Fun with Thai สนุกสนานกับภาษาไทย Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to Have Fun with Thai. สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการสนุกสนานกับภาษาไทยค่ะ I'm สวสาวภากรยานมิตร from Faculty of Humanities, the r o r a l University. ดิฉันสาวภากรยานมิตร จากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ Today I like to talk about how to talk to a junior when you are in Thai culture วันนี้ก็จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับวิธีการพูดคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะเมื่อเราอยู่ในวัฒนธรรมไทยค่ะสำหรับเมื่อวันเสาร์ที่แล้วนะคะก็ได้พูดถึงวิธีการพูดคุยกับคนที่มีอายุมากกว่านะคะ Uh, last Saturday I talked about how to talk to a senior in Thai culture uh, ถ้าสนใจนะคะก็เข้าไปดู uh, ไปฟังย้อนหลังได้นะคะที่ YouTube นะคะพิมพ์คำว่า nu radio ค่ะแล้วก็เลือก playlist นะคะ h a v e fun with Thai นะคะก็จะมีสาระดีๆ เกี่ยวกับภาษาไทยอยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็มีเรื่องของวัฒนธรรมไทยสอดแทรกเข้าไปนะคะ So if you are interested in uh, previous recordings, you can search for Nu Radio from YouTube and look for playlist Have Fun with Thai. Uh, There's a series of uh, information, good information about the Thai language and also Thai culture. Including uh, the information how to talk to a senior over there. Uh, a junior uh, here uh, means someone who is younger than you. So uh, when I say uh, how to talk to a junior, it, it means that uh, the way we can talk to someone who is a few years younger. Like a junior, junior friend at school, and it can also mean someone who is much old or much younger than you, like twenty years, uh, thirty years uh, younger than you. Okay. So uh, last time I mentioned that Thai people do not call someone who is older than you by their name only. You need to add some title or some calling term in front of the name. But for calling juniors, you can do so. I mean, you can call them uh, by their name only. You don't need uh, any title uh, in front of the name. Okay? So you can call them by their name without any title or calling a term in front of the name. So today we will see how many ways we can call a Thai friend who is younger than you. Uh, we still use the same criteria as mentioned last time when we talked to a senior person uh, เราก็จะมาดูกันนะคะว่าวิธีการ uh, พูดกับคนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะมีเกณฑ์อะไรบ้างนะคะคราวที่แล้วได้เล่าให้ฟังว่าเ,เราจะไม่ในวัฒนธรรมไทยนะคะเวลาที่เราพูดกับ คนที่สูงวัยกว่าเราจะไม่ได้เรียกแต่ชื่อนะคะแล้ก็ต้องใส่คำนำหน้าต่างๆเข้าไปนะคะอย่างเช่นพี่ลุงป้านะ้าอาหรือคุณอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่ก็ถ้าไม่ได้คุ้นเคยกันก็ใส่เป็นพวกตำแหน่งต่างๆนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะว่ามันมีเกณฑ์อะไรบ้างนะคะจริงๆก็ใช้เกณฑ์เหมือนกันนะคะกับเ,เวลาที่เราคุยกับคนที่อายุมากกว่า นะคะเกณฑ์ uh, มีอะไรบ้างนะคะ so here are the criteria number one do you know the person เราต้องรู้ก่อนว่าเรารู้จักคนที่เราคุยด้วยไหมนะคะ number two how close are you to that person นะคะเรา uh, สนิทกับคนนั้นมากน้อยแค่ไหนนะคะหรือว่าเป็นแค่ stranger นะคะเป็นคนแปลกหน้านะคะหรือว่าเป็น acquaintance คนรู้จักหรือว่า สนิทกันนะคะอย่างเช่นเป็นเ i e n d s เป็นเพื่อนกันนะคะ number three what is the status of authority between you and that person นะคะก็สถานะนะคะในเรื่องของสถานะทางสังคมทางหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะว่าเราควรที่จะใช้คำพูดอย่างไรนะคะ and number 4 along w i the the authority uh, politeness also comes into play นะคะเพราะว่าข้อ3ข้อ4จะเกี่ยวโยงกันนะคะก็คือว่าถ้าเราคุยออกับคนที่สถานะ uh, สูงกว่าเราไม่ว่าเขาอายุเท่าไหร่นะคะเรื่องของความสุภาพก็จะเข้ามามีบทบาทนะคะ So now let's talk about all the possible ways to call a junior นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่า มีกี่วิธีนะคะที่เราจะใช้คุยกับคนทีอ่อายุน้อยกว่าเราได้นะคะ basically there are six possible means นะคะก็สรุปสรุปมานะคะอันนี้จากประสบการณ์ตรงมากกว่าคงไม่ได้เน้นวิชาการอะไรสักเท่าไหร่นะคะก็มีวิธีการที่เป็นไปได้อยู่6อย่างนะคะ Well what are they number one call the person by their nickname นะคะถ้าเราคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าหนึ่งเลยเราก็ใช้ชื่อเล่นเขาได้นะคะ nickname ก็คือชื่อเล่นนะคะ number two call the person by their first name นะคะเ,เราสามารถเ,เรียกคนนั้นด้วยชื่อนะคะด้วยชื่อของเขาได้ first name ก็คือชื่อนะคะ n u m b e ล three call the person by the kinship term น้องหรือว่าเราจะเรียกคนนั้นนะคะด้วยคำศัพท์ที่บอกความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะถึงแม้ว่าจะใช้กับคนแปลกหน้านะคะก็คือคำว่าน้องนะคะ Number four call the person by the second person pronoun like หนูนะคะ หรือข้อ4นะคะจะเรียกคนคนนั้นด้วยคําสรรพนามนะคะบุรุษที่สองนะคะก็คือยูเนี่ยคะ่ะโดยใช้คําว่าหนูเข้ามานะคะ number five skip everything นะคะก็ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะไม่ต้องใช้ข้อ1 2 3 4ี่ที่ผ่านมานะคะไม่ต้องใช้น้องไม่ต้องใช้หนูไม่ต้องเรียกชื่อไม่ว่าจะเป็นชื่อต้นหรือว่านามสกุลน,นะคะ ก็ uh, go directly to the question, the statement or the point of discussion นะคะก็ยิงคำถามไปเลยหรือว่าพูดไปเลยนะคะ uh, number six นะคะ the last one uh, you can call the person by the title นะคะ หรือในประการสุดท้ายนะคะก็ใช้พวกตำแหน่งต่างๆเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็น positions หรือว่า career term ต่างๆหรือจะใช้คำว่าคุณนะคะเข้ามาเมื่อคนคนนั้นเ,เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเมื่อไหร่นะคะก็หลักๆเลยก็เราจะใช้พวกคำสุภาพเหล่านี้หรือคำบอกตำแหน่งเมื่อคนเหล่านั้นเขาเขาเหนือกว่าเรานะคะไม่ว่าจะเป็น social status หรือว่าในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ And of course in combination uh, with all t h i s you u s n use t h n t e n t e p c r t i r t i ค่ะ or ครับ uh, t o be polite นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะกรณีไหนๆนะคะก็สามารถใช้คำลงท้ายว่าค่ะหรือว่าครับนะคะเพื่อให้เกิดความสุภาพนั่นเองนะคะ mm hmm. เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนะคะว่าแต่ละกรณีนะคะลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ so we will talk about each case Uh, with some examples นะคะ number one okay call the person by their nickname นะคะ uh, เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า uh, การการที่เรา uh, เรียกคนอีกคนหนึ่งนะคะด้วยชื่อเล่นเราทำได้เมื่อไหร่นะคะ so when when can we call the other person by by, their, uh, by his or her nickname นะคะ first you know the person นะคะหนึ่งเลยเรารู้จักคนคนนั้นนะคะ That person is younger นะคะคนนั้นอายุน้อยกว่าเรานะคะ and both of you are close to a certain extent นะคะ while you uh, are not just an acquaintance นะคะ uh, และที่สำคัญก็คือว่านะคะคุณกับอีกคนหนึ่งก็ใกล้ชิดหรือสวาสนิทกันในระดับหนึ่งนะคะคือไม่ได้เป็นแค่คนรู้จักนะคะ uh, for example นะคะ uh, you can uh, say this uh, question นะคะ to your junior friend at school or your ju junior friend at work or even your neighbor like ปูเที่ยงนี้ทานข้าวที่ไหนดีนะคะปู is a nickname ปูเที่ยงนี้ทานข้าวที่ไหนดีปู oo, where shall we have lunch นะคะปู oo, where shall we have lunch นะคะ so uh, we can call uh, that person by uh, his or her nickname if you are close enough okay number two call the person by t h e i r first name นะคะเอ่อ uh, ถ้าเราเรียกคนที่อายุน้อยกว่าเราแล้วเราจะเรียกด้วยชื่อต้นนะคะเราเรียกได้เมื่อไหร่นะคะ so when can we do that นะคะ number one you know the person นะคะแล้ก็หนึ่งเลยรู้จักคนคนนั้นนะคะ and that person is younger นะคะคนนั้นก็อายุน้อยกว่าเรานะคะ both of you are not close นะคะ uh, คุณแล้วก็คนคนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้สนิทกันสัเท่าไหร่นะคะ uh, for example if uh, you are a teacher and you talk to your student นะคะ or you talk to your subordinate at work usually you are higher in authority นะคะส่วนใหญ่ก็จะเรียกคนอื่นด้วยชื่อต้นก็เมื่อคุณมีตำแหน่งที่สูงกว่านะคะเช่นเป็นครูหรือว่าเป็นเจ้านายนะคะ Let's take a listen to some examples นะคะ s i r ิพร์ส่งกันบ้านหรืออยังนะคะ s i ริพรนะส i ริพร is the first name นะคะ for Thai people ส่งการบ้านหรือยังนะคะสิริพร have you submitted your assignment นะคะอสมศรีเดี๋ยวเอาแฟ้มมาให้พี่หน่อยนะคะสมศรีเดี๋ยวเอาแฟ้มมาให้พี่หน่อยนะคะสมศรี is the first name It is a first name in Thai uh, สมศรี can you bring a file for me นะคะโอเค Uh, so this is the second uh, way to call someone who is younger than you, and the third way is call that person by the kinship term "nong." Okay, uh, you may know that person or you may not know that person. Okay, uh, this is something peculiar about Thai. Uh, you can use the kinship term "nong" with a stranger. Okay, that person is younger. and usually that person doesn't seem to have higher authority than you do นะคะ uh, ส่วนใหญ่เราก็จะเรียกคนอื่นว่าน้องน้องเ uh, มื่ออีกคนหนึ่งเนี่ยเราดูแล้วคิดว่าเขาไม่ได้มีฐานะที่สูงกว่าเราหมายถึงฐานะทางหน้าที่การงานหรือฐานะทางสังคมนะคะ for example uh, if you are in the situation where you you are lost on the way to somewhere then you see someone pass by and that person seems younger than you are you can call that person as น้องน้องคะน้องครับโอเค for example น้องคะโรงเรียนหมูน้อยไปทางไหนคะน้องคะโรงเรียนหมูน้อยไปทางไหนคะ hello can I, can you tell me the directions to หมูน้อย school o h when you talk to someone you know okay this is another case uh, the case where you know the person you can put the word NONG before his or her nickname for example NONG GOY KRAB PRUG NEE WAANG MAI KRAB NONG GOY KRAB PRUG NEE WAANG MAI KRAB g o ย is a nickname in Thai so what does it mean ้ o y are you free tomorrow ก้อย you free tomorrow so we call her as น้องก้อย so it means that you know ก้อย and she is younger than you are uh, the fourth means is uh, call that person by the second person pronoun หนูเราก็จ uh, ะเรียกคนที่อายุน้อยกว่านะคะด้วยสรรพนามบุรุษที่สองว่าหนูได้นะคะบุรุษที่สองในที่นี้ก็คือผู้ฟังนะคะ Uh, you may know and may not know that person นะคะอาจจะใช้กับคนที่เรารู้จักหรือคนที่เราไม่รู้จักก็ได้นะคะ and that person is younger usually you have higher authority than the person you are talking to for example you are a teacher and you are talking to a student you are senior student and uh, you are talking to a freshman or you are an old person uh, talking to someone much younger นะคะส่วนใหญ่กเ็เราจะเรียกคนอื่นว่าหนูนะคะหนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้เมื่อเรามีสถานะที่สูงกว่านะคะยกตัวอย่างเมื่อเราเป็นครูพูดกับนิสิตนักศึกษาหรือว่านักเรียนนะคะหรือว่าเราเป็นรุ่นพี่นะคะอาจจะเป็นระยะนิดหนึ่งอย่างเช่นพี่ปีสนะคะพูดกับน้องปีหนึ่งนะคะหรือว่าเราสูงวัยนะคะแล้วก็คุยกับคนที่อ,อ,อ่อนวัยกว่าเราเยอะนะคะ for example if you are uh, waiting for a bus and you cannot see things clearly and then you talk to a young man standing next to you as follow หนูช่วยดูรถเมล์สายยีบเก้าให้ป้าหน่อยนะป้ามองตัวเลขไม่ค่อยเห็นหนู ช่วยดูรถเมสายยีบเก้าให้ป้าหน่อยนะโอเคเ what it means is Young man could you please tell me when the bus number 29 i s approaching ป้ามองตัวเลขไม่ค่อยเห็น i can't see the number very well นะคะโอเค and another situation you want to tell a small kid Uh, who is your neighbor Uh, to be careful when he rides t bicycle near your car which is parked at front. Uh, you can say หนูขี่จักรยานระวังหน่อยนะหนูขี่จักรยานระวังหน่อยนะ And if you know uh, the nickname of uh, that kid, you can call him as น้องน้องเพชรโอเคน้องเพชรน้องเ e ี่ย h Literally uh, it means a sister or brother but we use น้อง with a little kid as well. Nong Pet, if his nickname is Pet, okay. So you have two choices. You can call him No or Nong Pet, okay. Ride your bike uh, carefully, dear, okay. And uh, now let's come to number five. You can skip everything that I have mentioned earlier, number one to number four. So basically you don't need uh, to call uh, that person's name. You don't need to call that person's as Nu or no. You can just go to the question, to the statement or to the, the point that you want to talk or to mention. Uh, you can uh, use this technique uh, to a stranger or to someone you know. And that person is younger, of course and uh, usually you have higher authority uh, than the person you are talking to you prefer to keep distance between you and the other person okay so here is the situation well you are walking on a street and you ask a young woman how to get to the nearest supermarket usually you start the conversation with excuse me o okay. k and y a that lady uh, seems younger than you are. okay you can just say ขอโทษค่ะพอจะทราบไหมคะว่าซูปเปอร์มาร์เก็ตที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนขอโทษค่ะ Excuse me. พอจะทราบไหมคะ I'm wondering ว่าซูปเปอร์มาร์เก็ตที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหน Where the nearest supermarket is. okay so you can start the conversation with excuse me and just bump into uh, go directly to the question or to the statement all right okay or in case that uh, you are talking to someone that you know like friends at school you don't need to call your friends by their names uh, for example a junior student is walking past her junior friend like a sophomore a freshman uh, you can ask uh, your friend as miriam le Mi do you have a class okay you don't need to call uh, him or her as Nong or no or then their names okay the last technique is uh, call the person by the title it could be your uh, the position the career term or call that person by the word kun okay uh, if the person is younger than you but he or she seems to be higher in authority in uh, higher in positions or social status we'd rather keep distance and politeness uh, in this uh, scenario just like when you talk to a senior person, you apply career titles, position titles, or other titles to call the person who is younger but higher in authority than you. For example, uh, Director, how are you? ผอ.สบายดีหรือเปล่าคะ? Director is the the title, the position, and the Thai uh, transliteration is ผอ.ผอ. O. O, ka. uh you can uh well if you want to talk to uh your dean you can say คณบดีคะ uh dean ขออนุญาตปรึกษาเรื่องงบประมาณหน่อยได้ไหมคะ may i consult with you about the budget คณบดีคะ this is the the word position so you can call him or her as dean may i ask you about something something Alright, so uh, here are the six possible means you can use to call someone uh, who is younger than you in Thai culture and in the Thai language. I hope that uh, the information that I have talked about today is useful for you. Uh, hopefully, uh, you can uh, listen for more from our programs. We have four uh, lecturers to Come and talk about the Thai language and the Thai culture on uh, every Saturday morning, like this. Uh, Time's up for today. So, thank you so very much uh, for your listening. And I will come back again on the fourth Saturday of every month. Thank you very much. Goodbye.